สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย ที่สุดแห่งสงครามระดับตำนาน เมื่อเผ่าพันธุ์แมลงเอเลี่ยนต้องการยึดโลก สงครามระหว่างดวงดาวจึงอุบัติขึ้นกับ Starship Troopers สงครามหมื่นขาล่าจักรวาล เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ในอนาคตโลกจะถูกโจมตีโดยเผ่าพันธุ์แมลงต่างดาว พวกมันทรงภูมิปัญญากว่ามนุษย์หลายเท่า และพวกมันคิดที่จะยึดครองโลก แคลนดาทูคือฐานทัพที่พวกแมลงใช้ยิงอุกกาบาตมาอย่างโลก มนุษยชาติจะต้องผนึกกำลังกำจัดแคลนดาทูให้ได้ เพื่อหยุดยั้งการรุกรานของอสูรกายพวกนี้ มีการจัดให้มีวิชาวิทย์พาชำแหละและศึกษาพวกแมลงอย่างใกล้ชิด กองทัพต้องการอาสาสมัครจำนวนมาก เพื่อบุกไปกำจัดพวกแมลง มีเด็กรุ่นใหม่ไม่น้อยที่อยากจะลงสมัคร คาล คาเมน และริโก้คือหนึ่งในนั้น เขาคงผ่านฉลุย เพราะเขามีทักษะพลังจิต เป็นทักษะที่หน่วยวิจัยของทางกองทัพต้องการมาก คาเมนอยากเป็นนักบิน และเธอคงสมหวัง เพราะเธอทำคะแนนสอบได้สูงมาก แตกต่างจากริโก้ที่ทำคะแนนได้ต่ำตม ริโก้กับคาเมนเป็นแฟนกัน และทางเดียวที่ริโก้จะมีโอกาสได้พบคาเมนอีกครั้ง คือเขาต้องสมัครเป็นพลทหารในกองพลทหารราบ เป็นหน่วยที่ฝึกหนักโคตรๆเพราะเป็นหน่วยที่จะถูกส่งไปรบในแนวหน้า ถ้าทหารในหน่วยอ่อนแอล่ะก็คงโดนพวกแมลงเขมือบจนไม่เหลือซาก และในที่สุดริโก้ก็ได้เข้าประจำการในกองพลทหารราบ โดยเธอคนนี้คือดิช เธอแอบชอบริโก้ตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้ว แม้จะรู้ว่าริโก้มีแฟนแล้ว แต่เธอก็ยังตามตื้อเขา เป็นเหตุผลที่เธอตามมาสมัครเป็นทหารเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดริโก้ หน่วยทหารราบนั้นฝึกหนักมาก ไม่มีภาษาดอกไม้ ไม่มีมารยาท อาบน้ำก็ต้องอาบรวมกัน ไม่มีแบ่งเพศ อาหารแต่ละมื้อก็ไม่หรูหราแค่พอประทังชีวิต ลืมความเป็นส่วนตัวไปซะ เพราะเราจะต้องนอนรวมกับเพื่อนทั้งกองร้อย หน่วยทหารราบของริโก้แตกต่างจากหน่วยนักบินของคาเมนมาก อธิบายให้เข้าใจง่าย ริโก้ก็คือทหารเกณฑ์ ส่วนคาเมนก็คือนักเรียนนายร้อยนั่นแหละครับ นั่นจึงทำให้คาเมนตัดสินใจบอกเลิกริโก้ เพราะเธอคิดว่าเรื่องระหว่างเธอกับริโก้คงไม่มีทางเป็นไปได้ เธอหวังว่าริโก้จะเข้าใจ และยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แต่ริโก้ไม่มีเวลามานั่งจมอยู่กับความเศร้า เขาถูกแต่งตั้งเป็นหัวหน้าและนำทีมฝึกปฏิบัติการโดยใช้กระสุนจริง ระหว่างฝึกหมวกของเพื่อนร่วมทีมเกิดขัดข้อง ริโก้จึงถอดหมวกของเพื่อน ทันใดนั้นเพื่อนอีกคนก็ทำปืนลั่น ยิงแสกหน้าคนที่ถอดหมวกจนตายคาที่เหล่าผู้บัญชาการคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความประมาทของริโก้จึงมีคำสั่งให้ลงโทษริโก้เป็นการโบย10 ครั้ง ทางด้านคาเมนดูเหมือนเธอจะไปได้สวยในสายงานนักบิน เธอคงได้บัญชาการยานรบในอีกไม่ช้า และสานสัมพันธ์ใหม่กับซันเดอร์นายทหารที่มียศเท่าเทียมไม่ใช่กับทหารเกณฑ์อย่างริโก้ ทางด้านริโก้เขาตัดสินใจลาออกจากกองพลทหารราบ และกำลังจะเดินทางกลับบ้าน แต่แล้วทันใดนั้น สื่อทุกสำนักก็ถ่ายทอดสดพวกแมลงปล่อยอุกกาบาตขนาดยักษ์พุ่งชนโลกทำลายเมืองของริโก้จนพังพินาศริโก้ไม่มีบ้านให้กลับอีกแล้ว ครอบครัวของเขาตายเรียบ เขาจึงเปลี่ยนความคิดที่จะลาออก และกลับเข้าหน่วยทหารราบ เพื่อไประเบิดดาวของพวกแมลง เวลาต่อมากองทหารราบถูกส่งมายังสถานียานรบ เพื่อเตรียมออกรบในแนวหน้า นั่นทำให้ริโก้ได้เจอกับคาเมนอีกครั้ง คาเมนคงอยากมาทักทายริโก้ในฐานะเพื่อน แต่การที่เธอพาแซนเดอร์แฟนใหม่ของเธอมาด้วย มันไม่ต่างกับการมาหยามหน้าริโก้ แถมซันเดอร์ยังพูดเหยียดหยามริโก้ว่าเป็นแค่ทหารเกณฑ์ไม่มีมารยาท ทั้งคู่จึงต่อยกันกลางงานปาร์ตี้ บอกตามตรงถ้าไม่มีคนห้ามซันเดอร์คงโดนกระทืบจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง เวลาต่อมากองพลทหารราบถูกส่งไปรบแนวหน้า ที่ดาวของพวกแมลง แมลงมีหลายชนิด มีทั้งตัวเล็ก และบางตัวก็ใหญ่ยักษ์มาก ริโก้มาพร้อมปืนยิงขีปนาวุธ เขาเหนี่ยวไกระเบิดแมลงยักษ์จนไม่เหลือซาก แต่พวกแมลงมีเยอะ และพวกมันมีเกราะที่แข็งมาก ปืนแทบจะยิงไม่เข้า กองทหารราบไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องกระหน่ำยิงต่อไปเท่านั้น เป็นเวลาเดียวกับที่กองทัพแมลงแห่มาสมทบอีกนับไม่ถ้วน กองทัพจึงสั่งให้เหล่าทหารราบถอยทัพ ก่อนที่จะโดนเขมือบจนหมดตี ริโก้ถูกแมลงจู่โจมจนไม่สามารถเดินได้ เขากระหน่ำยิงถล่มมันด้วยอาวุธทั้งหมดที่มี ก่อนที่จะหมดสติไปแล้ว เวลาต่อมาทั้งยานรบเต็มไปด้วยเหล่าทหารราบที่บาดเจ็บสาหัสมาก คาเมนมาที่นี่ แล้วเธอก็พบว่าริโก้ถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในพลทหารที่ตายในหน้าที่ แต่อันที่จริงแล้วข้อมูลผิดพลาด ริโก้ยังมีชีวิต รักษาตัวอีกไม่นานนัก เขาก็จะกลับมาสู้ต่อได้ เวลาต่อมามีการปล่อยขีปนาวุธถล่มพวกแมลงอย่างต่อเนื่อง และกองพลทหารราบถูกส่งไปกวาดล้างพวกแมลงที่เหลือรอด พวกริโก้เก็บกวาดพวกแมลงและยิงขีปนาวุธถล่มรังของพวกมันจนไม่เหลือซาก เป็นเวลาเดียวกับที่แมลงยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น มันพ่นไฟแผดเผาเหล่าทหารราบ ริโก้กระโดดขึ้นไปบนหลังเจ้าแมลงยักษ์และกระหน่ำยิงใส่มันจนตัวทะลุ ก่อนที่จะโยนระเบิดอัดเข้าไปในร่างเจ้าแมลงยักษ์จนมันระเบิดไม่เหลือซาก การต่อสู้ที่กล้าหาญของริโก้ทำให้ผู้หมวดภูมิใจในตัวเขา และเลื่อนยศให้ริโก้เป็นจ่ากองร้อย ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังฉลองกับชัยชนะ ริโก้ก็เปิดใจให้ดิชมากขึ้น เพราะยังไงซะคาเมนก็ทิ้งเขาไปมีคนอื่นแล้ว การจะหันกลับมามองสาวที่รักเขาถึงขนาดยอมตามมารบอย่างดิชก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีแล้ว เวลาต่อมามีคำสั่งขอความช่วยเหลือถูกส่งมาจากฐานทัพไม่ไกลจากหน่วยทหารราบ และเมื่อเดินทางมาถึงฐานทัพก็พบว่าทุกคนในฐานถูกฆ่าตายเรียบ พวกแมลงไม่ได้บุกมาจากภายนอก แต่ทะลวงขึ้นมาจากพื้น มีเพียงนายพลคนนี้ที่รอด นายพลบอกว่าแมลงสามารถเจาะสมองของมนุษย์ และบงการให้มนุษย์วิทยุขอความช่วยเหลือ ติดต่อไปยังหน่วยทหารราบ พวกมันวางแผนล่อทุกคนมาที่นี่ รู้ตัวอีกทีพวกแมลงเป็นล้านๆก็ปิดล้อมฐานทัพ กองทหารราบไม่มีทางเลือก พวกเขาจะต้องปักหลักสู้ด้วยอาวุธทั้งหมดที่มีจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง ทุกคนกระหน่ำรัวกระสุนใส่พวกแมลงอย่างต่อเนื่อง พวกมันมีจำนวนมาก และปิดล้อมฐานทัพเอาไว้แล้ว ไม่มีทางที่จะกำจัดหมดแน่ๆ และกองทหารราบคงต้านได้อีกไม่นานนัก แมลงบุกเข้ามาในฐานทัพ และจู่โจมทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า พวกริโก้ไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องยิงต่อไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นยานกู้ภัยก็มาถึง เป็นเวลาเดียวกับที่แมลงทะลวงขึ้นมาจากพื้น มันเขมือบผู้หมวดจนขาดสองท่อน ริโก้จึงไม่มีทางเลือก เขาทำตามคำสั่งสุดท้าย คือช่วยผู้หมวดให้พ้นทุกข์ แมลงยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น ดิชปาระเบิดใส่ปากเจ้าแมลงยักษ์ จนมันระเบิดและตายคาที่ เป็นเวลาเดียวกับที่แมลงอีกตัวจู่โจมดิช มันเสียบเธอจนทะลุ แม้พวกริโก้จะช่วยกำจัดเจ้าแมลงได้ แต่ดิชก็บาดเจ็บสาหัสมาก คนที่เหลือรอดหนีขึ้นยานอพยพ และออกมาจากฐานทัพได้ ดิชบาดเจ็บสาหัสมาก เธอทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยเธอก็ได้ตายอย่างสงบในอ้อมกอดของชายที่เธอรัก ทุกคนคงจำข่าวได้ เขาอยู่ฝ่ายวิทยาการของทางกองทัพ ความฉลาดบวกกับทักษะพลังจิตทำให้เขาไต่เต้า จนเป็นถึงพันเอกในระยะเวลาอันสั้น และเขาเห็นความกล้าหาญสู้รบอย่างไม่กลัวตายของริโก้ ข่าวจึงเลื่อนยศให้ริโก้เป็นร้อยตรี นั่นทำให้ในตอนนี้ยศของริโก้เทียบเท่ากับคาเมนแล้ว จากเด็กมหาลัยสำหรับพวกริโก้ถือว่ามาไกลมาก ริโก้นำกองพลทหารราบออกเดินทางไประเบิดรังแมลง อีกด้านหนึ่ง พวกแมลงยักษ์สามารถยิงระเบิดสีฟ้าออกมาจากตัวมันได้ มันมีพลังทำลายล้างในระดับที่สามารถถล่มยานรบจนพังพินาศ ยานรบของคาเมนกับแซนเดอร์ถูกยิงถล่มจนหลุดเป็นชิ้นๆ และกำลังจะตกในอีกไม่ช้า แต่ทั้งคู่ก็สามารถหลบขึ้นยานอพยพและหนีออกมาได้ ยานของคาเมนเสียหาย เธอไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องลงจอดบนดาวแมลง ยานตกกระแทกพื้นและทะลวงเข้ามาในถ้ำ คาเมนพยายามวิทยุขอความช่วยเหลือ และโชคดีมากที่หน่วยทหารราบของริโก้อยู่แถวนั้น คาเมนแจ้งพิกัดให้ริโก้เป็นเวลาเดียวกับที่พวกแมลงมาถึง และล้อมตัวเธอไว้ พวกริโก้จะต้องรีบ เพราะคาเมนกับซันเดอร์คงต้านกองทัพแมลงได้อีกไม่นานนักซันเดอร์กับคาเมนถูกจู่โจมจนบาดเจ็บสาหัสมาก จากเสียงกรีดร้องในวิทยุทำให้ริโก้คิดว่าพวกคาเมนคงไม่รอด แต่เขาก็ยังยืนยันที่จะไปช่วย โดยขออาสาสมัครสองนายไปกับเขา ส่วนคนที่เหลือให้ปฏิบัติหน้าที่จับตัวหัวหน้าแมลงมาให้ได้ ทางด้านพวกคาเมนสิ่งที่โผล่ออกมาตรงหน้าพวกเขา คือแมลงที่ดูคล้ายเห็บขนาดใหญ่ยักษ์ คือมันสมองของเผ่าพันธุ์แมลง เป็นแมลงที่ฉลาดมาก เจ้านี่คือตัวที่บงการสมองของมนุษย์ได้ และมันกินสมองเป็นอาหาร เจ้าเห็บยักษ์ดูดกินสมองของซันเดอร์ต่อหน้าต่อตาคาเมน จนซันเดอร์แน่นิ่งไปแล้ว ในขณะที่คาเมนกำลังแย่ เธอใช้มีดจู่โจมเจ้าเห็บยักษ์ เป็นเวลาเดียวกับที่ริโก้มาถึงพร้อมขีปนาวุธ เจ้าเห็บยักษ์ฉลาดพอที่จะรู้ว่าหากมันจู่โจมสุ่มสี่สุ่มห้ารังของมันคงโดนระเบิดจนไม่เหลือซาก พวกริโก้กระหน่ำยิงและวิ่งหนีออกมาจากรังแมลงยักษ์ เพื่อนของริโก้บาดเจ็บสาหัสมาก เขากะจะใช้ขีปนาวุธระเบิดรังแมลงไปพร้อมกับตัวเขา พวกริโก้วิ่งหนีสุดชีวิต เป็นเวลาเดียวกับที่ขีปนาวุธระเบิดขึ้นถล่มรังแมลงยักษ์จนไม่เหลือซาก เมื่อออกมาจากรังแมลงพวกเขาก็พบว่ากองทัพสามารถจับตัวเจ้าเห็บยักษ์ได้ แม้มนุษยชาติจะยังไม่ชนะสงครามนี้ แต่การจับมันสมองของพวกแมลงเป็นๆได้ เราจะได้ศึกษาและหาทางกำจัดพวกมันในอนาคต สงครามยังไม่จบและพบกันใหม่ใน Starship Trooper ภาคต่อไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Starship Trooper สงครามหมื่นขาล่าจักรวาล เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย